เราดูอะไรดีนะ Brookhaven Dental อะไรของมันเนี่ย เด็กร้องไห้ คุณนางพยาบาล แสดงว่าคุณนางพยาบาลใจร้ายนะเนี่ย เปลี่ยนช่องดีกว่า Location Hot Deal อะไรเนี่ย แล้วรายการสองคนอาบแดดหายไปไหนแล้ววะ เราคิดถึงรายการนั้นมากเลยนะ รายการที่ฉันดูกับเพื่อนตอนเด็กๆอะ รายการที่ตอนนั้นจิ้งจอกเก้าหางใช่ปะ อุ๊ยรายการนี้ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ ไปเที่ยวแบบ เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง <sighs> พรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้ว เราอะก็คงจะต้องรีบนอนนิดนึงเพื่อนๆยังเคลียร์มือถือกันอยู่เลย ก็เราน่ะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมานอนค้างบ้านด้วยกันได้ด้วยเหรอ เออก็เราเป็นวัยรุ่นนี่คะวัยรุ่นก็ต้องมีนอนค้างบ้านกันบ้างแหละพิซซ่าอร่อยจัง อ่ะกินโคลาด้วยโอ๊ย <laughs> ดื่มโคลาเยอะๆก็ไม่ดี ลาลาเพื่อนเพื่อนจะอารมณ์ดีเกินไปแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วเราน่ะจะต้องจัดกระเป๋าแต่ ก่อนอื่นเลย ขอนั่งส้วมแป๊บหนึ่ง โอ้โหหางยาวเข้าไปในส้วมแล้วนั่นน่ะโอ้โหเพื่อนๆชอบล้อเลียนเราอยู่เรื่อยเลย โอ้จะว่าไปวิวสวยเหมือนกันนะอ้าวมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยห้องน้ำก็มีตั้งหลายห้องปะโอ้ย ว่าแต่ทำไมเธอใส่ชุดนอนโรงพยาบาลแบบนั้นน่ะ <laughs> เธอไม่ได้ป่วยนะ อะ ชุดนี้มันใส่สบายดีอะโอเค ใส่สบายก็ใส่สบาย <laughs> นี่ก็ห้องน้ำอีกห้องนึงนะฉันแบบเป็นคนที่รวยมากๆเฮ้อนี่มันตี 3แล้วนี่หว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนะขอจัดกระเป๋าสักนิดนึงกระเป๋ากระต่ายกระตุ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 ย เย้ทุกคน เก็บหางด้วยเย้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแคตตี้เก็บหางได้ด้วยเหรอแคตตี้เก็บหางได้นะคะทุกคน นอนกันไหมใช่ต้องนอนแล้วแหละ นี่มันตี 4แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะจ้ะ เช้ามากเลยนะเพื่อนนี่เราตื่นกันตอนไหนเนี่ยโหตื่น6 โมงชีวิตจริงนี่คือตื่นไม่ได้นะคะบอกให้ <laughs> ตื่นไม่ไหว คือแบบโรงเรียนชีวิตจริงมันก็ไกลจากบ้านนะแต่ว่า ยังตื่นสายได้อยู่นะคะทุกคน โอเค เมื่อยจังเลย ขออาบน้ำก่อนแต่ฉันต้องการความเป็นส่วนตัวฉันขอไปอาบน้ำตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้ อาบน้ำแล้ว สดชื่นสบายใจที่สุดในโลกเลย ไม่ต้องโป๊จริงนะทุกคน เพราะว่าโป๊จริงแล้วแบบ น่าเกลียดอะออกสื่อ โอเค เฮ้ยเมื่อวานไม่ได้แปรงฟัน เฮ้ยทุกคนเราลืมแปรงฟัน เมื่อวานลืมแปรงฟันใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย เสียงระเบิด วุ่นวายจังเนาะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ว่า อะไรตลอดเวลาเนี่ยฮะ เมืองของเรานี่วุ่นวายจริงๆเลยนะคะ เหมือนจะเป็นเมืองที่สงบ แต่มันก็จะว่าไปก็วุ่นวายเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ๊ยระเบิดอีกแล้ว แล้วจะไปเรียนยังไงคะเนี่ยทุกคน โอเค เข้ามาตามแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหวีผมก่อน รักษาความสะอาด <laughs> คือความจริงเนี่ยมันก็ไม่ถูกระเบียบเท่าไหร่หรอกนะคะ ใช้ผมสองสีแบบนี้ไปเรียนอะความจริงมันไม่ถูกกฎหมายอะค่ะทุกคน ปิดไฟ realistic คือสุด อ่ะ โอ๊ย เลิกเปิดปิดเปิดปิดได้ละ แล้วลิต้า เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนสายกันนะ โอเค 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 ป่ะ อุ๊ย โห มีร้านจักรยานอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ my god ร้านเขาดูดุเหมือนกันเนาะ โอ้โห มีรถตำรวจด้วย วันนี้ต้องเดินไปโรงเรียนอีกแล้วปะเนี่ย ไม่เอาดิ เราต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนกันนะเพื่อน อ่ะ กางร่มกางร่ม <sighs> นี่ทุกคนอยากจะบอกว่า โรงเรียนเรานะอยู่นู่นเนี่ย ความจริงนู่นของเราก็คือนิดเดียวเองปะปั่นจักรยานไปโรงเรียนกันดีกว่า แล้วถือร่มด้วย ทุกคนแบบนี้ก็ได้เหรอ เอ้ยเพื่อนรีบตามมาละกัน ฉันขอไปก่อนละ แลมโบเอ้ยรถเกือบชนแล้ว แลมโบขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ ดูสิ ทุกคน ใครมันจะนั่งวีลแชร์ไปโรงเรียน <laughs> เดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ยอะเอานั่นไง โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะเนี่ย อ่ะ ออก เอาจักรยานแล้วทิ้งไว้เนี่ยแหละ โอ้โห นั่งวีลแชร์มาโรงเรียนให้ตายเถอะ น่าสงสารจริงๆ เฮ้ยทุกคนคะแคตตี้รู้สึกผมแบบสองสีมันไม่เรียบร้อยอะดูลิต้าดิ ลิต้ายังมัดผมมาโรงเรียนนะ แต่แบบเราสองสีอะเราสองสีแล้วแบบมัดแต่สองสีงงอะ <laughs> โอเค มาเอาล็อกเกอร์ตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าโอ๊ย นะ อึ๊บ เป็นนักเรียนก่อน ถึงจะเช่าล็อกเกอร์ได้เอาล็อกเกอร์ตรงนี้แล้วกันอ่ะ แล้วก็หยิบหนังสือมาด้วยจะได้ไม่ลืมเฮ้ยเพื่อนกระเป๋าน่ารักจังเลยน่ารักกว่ากระเป๋าแครอทเราอีกอะ1 บวก 1เท่ากับ 0 1 บวก 1ทำไมได้0นะ <laughs> นี่ วันนี้เรามาเรียนวิชากวนกันนะ <laughs> ตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะ นี่ติดตามช่อง <laughs> นี่เรามาเรียนวิชากวนกัน เหรอ เนี่ย พอเถอะดูเหมือน อะไรอะ You never get bored when you try something new. There's really no limit what you can do. โอ้จริงเหรอ เป็นคำที่สามารถที่ใจเราได้เยอะนะคะเนี่ยทุกคน ดูเหมือนว่าวันนี้คุณครูจะไม่มาอดีตเพื่อนๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยมาเรียนกันเองเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามาเรียนกันเองก็ได้ ขี้เกียจเรียนวิชาการแล้วว่าไป เอ๊ะจริงด้วย คุณครูลาป่วยนี่ว่า คุณครูลาป่วยแต่เรามาเรียน มันโอเค มันโอเค คุณครูลาป่วย แต่คุณครูก็บอกให้เรามาเรียนกันเอง กลายเป็นเรามาเล่นกันเอง เอ๊ะ อะไรกันนะ ช่างเป็นอะไรที่งงเสียจริง อ่ะ เพื่อนเรามาชูดบาสกันดีกว่า เดี๋ยวทำไมไม่ลงห่วงอะเธอ ทุกคนคะ ไม่ลงห่วง ชูดบาสไม่ลงห่วงอะมันไกลเกินไปหรือว่าอะไรอะทำไมมันไม่ลง ริม โอ๊ย โอ๊ย ทำไมมัน โอ๊ย พวกเธอใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์กันแล้วเหรอ ฉันยังใส่ชุดนี้อยู่เลย เอ้าทำไมมันไม่เข้าเรา โอ๊ย มันไม่ได้สักทีอะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเราเคยเล่นเข้าไปรอบเดียวเองนะ พักเที่ยงอ้าว เธอไม่ใช่คุณครูนะ แต่เก็บเก็บเป็นอะไรเถอะ เก็บบันไดเถอะ ปะ กินข้าว พอแล้ว <laughs> ไม่กิน เอ๊ะ ใคร โอ๊ย วิ มีหนุ่ม สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม <sighs> เขี่ยมือถือดีกว่า วันนี้คุณครูห้องเราลาป่วย ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย โทรหาพิซซ่าเดลิเวอรี่หน่อยทุกคน <laughs> โทรหาเพื่ออะไรอะ ห้ามโทรสแปมเอา <laughs> แล้วให้ฉันทำยังไงอะ ฮัลโหล โทรไม่ได้ก็ไม่ต้องโทรเนาะอะไร ใครโทรมาแลมโบคุยกับใคร <laughs> คุยกับตัวเองชัดๆเลย เอ๊ะ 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 โอเคน่าจะคุยกับตัวเองแหละ <sighs> ข้าว เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์นี่ ตึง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  <laughs> ทำไมเสียงโทรศัพท์ ใครกันนะ โทรมา อ๋อค่ะ อ๋อ call center ใช่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะ นี่มันมืดแล้วนี่หว่า เมื่อกี้บอกข้าวกลางวัน ข้าวกลางวันอะไรกันนะ โอเค จบไปแล้ว กับชีวิตสามสาว ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้หรอก แต่ว่า <laughs> โอเค ขอดื่มอะไรก่อน โอ้ย บาร์ปิดแล้วอ่ะ อ๋อ ปิดแล้วเหรอ ทำไมปิดเร็วจังอ่ะ เฮียแล้ว โอ้ มีสายลับ เฮ้ย สายลับเขาจะฆ่าเราปะเนี่ย โอเค ทุกคนหนีก่อนดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยว แบนก่อนสายลับ แบนบ้านจะได้ไม่ต้องมายิงเราเมื่อเราอยู่ในบ้านนะคะ ดื่มเบียร์ ดื่มเบียร์แบบสมมุตินะ โอ้ นี่มัน มี Q&A ถามมาแล้วสินะ มา ต้องไปทำแล้ว โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ น่าจะเมาแล้วล่ะ อาการแบบนี้ ไม่รู้สิ ฉันนอนแล้วนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน อยากให้มีก็บอกได้นะ ชีวิตสามสาว ชีวิตสามสาว